คือดิวเนี่ยพี่เห็นตั้งแต่ยังไม่เป็นดารานะเขามาจากลำปางมาจากหนุ่มเหนือมาเลยแล้วเห็นโอ้โหหล่อมาก เป็นผู้ชายที่พูดตรงๆนะน้องดิวเนี่ยเกิดมาถ้าเกิดพี่เต๋าพูดอะไรไปอย่าโกรธพี่เต๋านะพี่เต๋าพูดตรงๆไม่ได้เกิดมาเป็นผัวชะนีอ่ะเกิดมาเพื่อที่จะให้กระเทยหัวใจสลายอ่ะด้วยผิวพรรณ body หุ่นการยิ้มสายตามันทุกอย่างเรานั่งใกล้ๆเรายังสูดหายใจแรงๆเลย หอมจังเลยผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ดูหิวมากหิวมากอยากอยากกินส้มตำอ่ะ ไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันต้องดูภาพก่อนอยู่แล้วถ่ายเสร็จเขาก็วิ่งไปดูได้พี่ไม่เชื่อว่าดิวจะไม่ได้ดูภาพเพราะว่ามันมีทั้งคลิปวิดีโอมีทั้งภาพนิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยดารานางแบบแต่ละคนเวลาเขาถ่ายเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาดูมอนิเตอร์หมดแล้วดิวเนี่ยทำอย่างเงี้ยพี่บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับสังคมไทยคือการไปถ่ายภาพประเภทเนี่ยพี่บอกเลยว่าสังคมไทยมันดูไม่โอเคเพราะรู้ไหมไม่ควรเอาผ้ามาปิด เขามีแฟนอยู่ที่ที่ลำปางเขาเป็นผู้ชายแท้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่กระเทยเนี่ยหรือเก้งเนี่ยอยากกินมาก เป็นผู้ชายในฝันของกระเทยและเก้งเกือบทุกทุกตัวแล้วกันนะฮะแล้วกระเทยกับเก้งก็เรียกเป็นตัวนะฮะตัวนี้ก็เรียกเป็นตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขามาถ่ายเนี่ยมันเหมือนเราเนี่ยเหนื่อยมากแล้วมาเจออะไรที่แบบว่าได้กินน้ำอะไรที่มันเย็นๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชื่นใจ มันแน่นอนอยู่แล้วการมาถ่ายอย่างนี้มหาเศรษฐีคนไหนเขาจะมาแก้ผ้าถ่ายล่ะคะคิดว่าน่าจะได้ประมาณ สองถึงสาม แสนแล้วก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการโหลด เท่านั้นถ้าบอกว่าเป็นล้านพี่ไม่เชื่อเพราะว่าพี่เนี่ยเคยพาผู้ชายไปถ่ายเอ้ยไม่ใช่ค่ะ พี่พี่เคยมีน้องไปถ่ายเขาเป็นนายแบบเป็นระดับประกวดเขาก็ได้ประมาณแสนสองแสนแต่ดิวอาจจะได้ประมาณสามแสนแล้วก็ได้ค่าโหลด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มากกว่านี้ไม่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นการจุดพลุมากกว่าค่ะเคยเห็นพลุไหมฮะมันจุดปุ้งแล้วมันก็จะหายไปมันก็จะหายไปทุกคนค่ะอย่างนิกกี้พิมพ์อย่างเงี้ยนะฮะนิกกี้เป็นหนุ่มนักร้องเป็นนายแบบคนแรก ที่พี่เนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วพี่ยอมไปงานเลยอะแล้วพี่ได้เจอตัวจริงเขาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเกือบยี่สิบปีแล้ว คือนิกกี้พี่ไม่รู้ว่าใหญ่ไม่ใหญ่แต่ตัวจริงในยุคนั้นเนี่ยคือใสมากหล่อมากแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่ากระเทยคาดหวังว่าผู้ชายคนนี้วันหนึ่งถ้าเกิดได้ถอดเสื้อหรือได้มีการถ่ายอย่างเงี้ยกระเทยก็จะเสียน้ำคือเสียน้ำเหงื่อเยอะมากนะฮะถ้าดิวคิดว่านิวจะมาแนวนี้พี่ก็ว่านิวมาดิวมาถูกทางแล้วเพราะเราคือมันคือเครื่องหมายของสัญลักษณ์ทางเพศซึ่ง ถามว่าผู้หญิงเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงผู้หญิงเขาจะรู้สึกเฉยๆผู้หญิงแท้ๆนะผู้หญิงเขาจะอ๋อเหรอถ่ายแล้วเหรออุ้ยตายแล้วนู่นนี่นั่นผู้หญิงเขาจะไม่เขาจะไม่ action เหมือนกระเทยมันเป็นงานศิลปะล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เข้าข้างน้องและพี่อยากจะให้น้องถ่ายศิลปะมากกว่านี้ การเอาผ้ามาปิดการเอามือมาปิดเนี่ยพี่ถือว่าเป็นการดูถูกพี่ พี่ต้องการเห็นผลงานศิลปะที่ที่แท้จริง พี่ต้องการเห็นอย่างนั้นมากกว่า แล้วพี่เชื่อว่าถ้าเกิดเห็นอย่างนั้นจริงๆ ยอดโหลดยอดไลค์ยอดอะไร มันจะเป็นกระแสที่แปลว่ามันเป็นการเรียกว่าการทิ้งทวนสุดท้ายในวงการบันเทิงและมันก็จะเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องพูดไปจนยันลูกบวชว่าผู้ชายคนนี้หล่อมากและได้มาถ่ายงานศิลปะ แล้วทำให้กระเทยหลายคนเนี่ยต้องเสียน้ำตา โอเคค่ะ